สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่ วัดหัวดอนนะคะอำเภอ ธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะก็มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ใกล้เคียงอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ก็ เดินทางมาได้นะคะที่วัดหัวดอนนะคะอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ ก็ไอ้ไข่ก็อยู่ตรงหน้าวัดเลยนะคะคุณผู้ชม ไอ้ไข่วัดหัวดอนนครพนมสมหวังร่ำรวยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมาเอา ดอกไม้ไปไหว้ขอพรไอ้ไข่ก่อนนะคะคุณผู้ชม ก็ สำหรับธูปเทียนดอกไม้ก็ตามกำลังศรัทธานะคะ ก็ทางวัดก็จะเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ก่อนนะคะคุณผู้ชม
อืม บอกมาทางนั้น
ก็สำหรับเลข ซี เอ็ม ซี ที่แอดเขย่าได้นะคะคุณผู้ชมก็คือหมายเลขหนึ่งหกหรือจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้นะคะ แอดก็จะเอาธูปตัวเลขมาจุดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็มารอลุ้นตัวเลขไปพร้อมกันนะคะ
ตกใจเลย
ก็ไม่เห็นนะเนี่ย ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ